สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือวัดสวนดอกนะครับ ก็ ชมความสวยงาม ของวัด ตอนนี้พระท่านกำลังทำวัดอยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่า จะเข้าไปหรือเปล่าก็จะดูแต่ข้างล่างนะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้เข้าไปแล้ว เพราะพระท่านทำวัดอยู่ ก็หมดเวลา ให้ดูใกล้ๆครับพระพุทธรูป พระท่านทำวัดพอดี ก็ดูเสา สันของวัด ความเก่าแก่มนต์ขลังของวัดก็คือเสาไม้ครับ เนี่ยไม้เป็นไม้ครับไม่ใช่ปูนเสาไม่ใช่ปูน ก็เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาหลายร้อยปี แต่วัดเก่าเก่าเก่าอยู่เก่ามาก เดี๋ยวผมจะพาดูภายในเวรรอบๆวัดครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าครับ เพิ่งมาจากเชียงใหม่อีกครับ ได้เห็นข้างในวัดสวนดอกเมื่อสักครู่นี้ทั้งเสาทั้ง ลวดลายที่ทำยิ่งใหญ่อลังการมากกับการสร้างการเชื่อมโยงของไม้ ทำได้ใหญ่มาก ก็นี่ก็เป็นเจดีย์ของวัดสวนดอกนะครับ เป็นพระบรมธาตุ ที่วัดสวนดอกเดี๋ยวผมขอทราบประวัติก่อน พระบรมธาตุเจดีย์วัดสวนดอกสร้างในสมัยพระเจ้ากือนาเมื่อพ.ศ. 1916 อยุธยาเริ่มก่อตั้งราชธานีก็ 1900 1902 ก็ ไล่เลี่ยอยุธยา เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระสุมนเถระนำมาจาก กรุงสุโขทัยองค์เจดีย์สูง 25 วา เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำศิลปะลังกาผสมสุโขทัย นอกจากนี้ยังมีทางขึ้นเจดีย์ทั้ง 4 ด้านนับตั้งแต่แรก สร้างจนถึงปัจจุบัน แถวนี้อยู่ใกล้สนามบินครับได้ยินเสียงเครื่องบินขึ้น นับแต่แรกจนถึงปัจจุบันเจดีย์ได้รับการ บูรณะหลายครั้งที่สำคัญมีดังนี้ 2474 ครูบาศรีวิชัยเป็นประธานการบูรณะ 24 ครูบาสุขันธศิลป์หลวงปู่คำแสนเป็น ฐานและ 2456 ถึง 59 พระอมรเวทีเจ้าวาดวัดสวนดอกเป็นประธานค่ะ วัดสวนดอกนี้สร้างโดยพระเจ้ากือนาครับ กษัตริย์ของนครเชียงใหม่ในสมัยนั้น เขาไม่ให้จุดเทียน ตามฐานเจดีย์นี่ก็คือเจดีย์วัดสวนดอก ส่วนองค์ใหญ่ก็กำลังจะบูรณะ ก็ที่แปลกอีกอันก็ตรงโน้นแหละครับ เจดีย์เรียงรายก็คือ ก็ที่ใส่ภาษาชาวบ้านก็น่าจะเป็นกระดูก ก็คนสำคัญไม่สำคัญก็น่าจะมี อยู่ในวัดนี้ทั้งสมัยเก่าทั้งสมัยใหม่ครับ ทำใหญ่มั่งเล็กมั่งแล้วแต่ศรัทธาของคนทำ ก็เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปเลยครับ ถ้าสมัยใหม่นี้ก็ยังมีชื่อมีอะไรติดให้อยู่ แต่องค์ที่ ใหญ่นี้จะต้องมีบุคคลสำคัญ แต่ที่ความสำคัญของวัดสวนดอก เท่าที่ผมเห็นก็คือข้างในวัดครับศาลาองค์ใหญ่สร้างด้วยไม้ มีเหล็กก็ข้างนอก เท่านั้นแต่ข้างในมัน น่าจะเป็นไม้ทั้งหมดอะ เท่าที่ผม ดู สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดสวนดอก ก็ สร้างโดยพระเจ้ากุณากษัตริย์องค์หนึ่งของเมืองเชียงใหม่เหมือนกัน ถ้าทางสวนดอกนี้จะเห็นต้นโพเยอะอยู่พอสมควร และต้นโพ ที่เขาปลูกน่าจะพร้อมกับวัดดูแต่ละต้นนี้ประเภท 10 คนโอบ 14 คนโอบประมาณนั้น อันนี้ คือทัศนียภาพที่วัดสวนดอกนะครับ ที่อลังการมากก็คือในศาลานี่แหละครับที่ผมเห็น สวยงามมาก ช่วงวัดสวนดอก พระรามหลวง อ๋อ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2540 พระบาทสมเด็จพระเจ้า ต้นอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นต้นก็ต้นใหญ่พอสมควร อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นบ่อน้ำเก่าเลยครับก็ยังมีน้ำอยู่ ก็ไม่รู้มีมนุษย์มนา เอาขวดมาทิ้งลง อันนี้มีคนขาตั้งกล้องจองไว้ก็น่าจะของเจ้านี้ ที่ อลังการมากก็คือในศาลาวัดนั่นแหละครับ เสาสร้างได้ใหญ่มาก เยอะมากสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ก็ให้ดู เจดีย์เรียงราย <laughs> ก็สวยงามไปอีกแบบ แต่ถ้ามีที่ให้สร้างให้ใส่เยอะก็มีเยอะครับ เพราะว่านั่นน่าจะเป็นส่วนตัวทำให้กับผู้ล่วงลับบุญบรรพบุรุษญาติพี่น้อง อันนี้คือวัดสวนดอกนะครับ ประวัติก็คอมเมนต์มาก็ยาวนานอยู่เหมือนกัน